ตายแล้วไม่มี stamina เลย โอ้ย อีนี่
Intro
ทุกคนครับในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับ เกมนี้ที่รอคอยของผม Mario Golf Super Rush ครับ เกมกอล์ฟตระกูล Mario ที่เพิ่งวางขายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้เอง พี่นัทได้มาแล้ว เล่นสิครับผม รออะไร ความพิเศษของภาคนี้นะเขามีเขาเรียกว่าโหมดชูโรงก็คือการแข่งขันแบบ speed golf นั่นเองครับ speed golf คือการตีกอล์ฟซึ่งปกติแล้วการตีกอล์ฟเนี่ยเขาจะค่อยๆตีนะผลัดกันตีบ้าง ตีทีละคนบ้าง นับแต้มใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ย speed golf คือการวิ่งแข่งด้วยแล้วก็ตีไปด้วย หมายความว่าไม่ได้สนหรอกครับว่าคุณจะตีกี่ไม้ สนแค่ว่าใครตีลงก่อน วิ่งไปเก็บลูกเองนะ ตีเองวิ่งไปเก็บลูกเองแล้วตีต่อไปเรื่อยๆ จนเข้าเส้นชัย ประมาณนั้นนะครับ อันนี้สนุกมาก แล้วก็อีกอันนึงคือ Battle Golf ครับ Battle Golf คือการแข่งขันกัน เก้า หลุมพร้อมกันเลยนะ แล้วก็ใครที่ได้ สามธงก่อนคนนั้นชนะ ก็คือแบบว่าจะนัวกันสุดๆไปเลย เนี่ยผมว่านี่คือจุดขายของภาคนี้ Speed Golf กับ Battle Golf แต่ว่าเดี๋ยวผมพาดูระบบก่อนว่า ภาคนี้กระบวนการเล่นทั้งหมดเป็นยังไง การตีหรืออะไรก็ตามเป็นยังไง และใช้ motion control ได้ หมายความว่าแทนที่ผมจะใช้จอยแบบนี้ผมถือ motion เนี่ยแล้วก็เหวี่ยงเป็นไม้กอล์ฟได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะได้ลองให้ดูนะครับ มาเริ่มแรกผมจะเล่นแบบคนเดียวให้ดูก่อน เพื่อให้เห็นว่าการ control การตี การ spin การ side หรืออะไรเงี้ย mechanic ในเกมเป็นไงบ้าง เราจะเล่นแบบ stroke play เล่นกับเล่นคนเดียวเลย ตีคนเดียวเลย แล้วก็ภาคนี้สามารถสร้างตัวละครของตัวเราเองนะครับมาเป็นตัวละครในเกมได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าต้องไปเล่นโหมด Adventure ก่อน เพราะว่าเอ่อในโหมด Adventure เนี่ยมันจะเป็นการเก็บ stat เพิ่มเลเวลของตัวละครเรานะครับ เนี่ย Golf Adventure ใช้ตัวละครเราเป็นตัวเล่นนะครับ ประมาณนี้ครับ โหมดคร่าวๆคือมี Adventure มี Challenge แล้วก็มี Play Golf คือเล่นกันเองขำๆ มาลองดูกันนะฮะ ใช้มาริโอเลยแล้วกัน แต่ละตัวมีท่าไม้ตายไม่เหมือนกันด้วย มี stat มี stamina มีค่าการตี curve ตีแรงไม่เหมือนกัน สนามเท่าที่เห็นนะครับ น่าจะมี หก ด่าน แต่ว่าต้องไปปลดล็อกในโหมด Adventure เช่นกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตีด่าน Rookie Course ครับ สัก สาม หลุมให้ดูก่อน มีแรงลม มี Special Shot มาดูกัน เวลากดตีนะครับ ก็กดปุ่ม A ครั้งแรกหลอดขึ้น กด A ครั้งหลอดหยุด ระหว่างนั้นถ้าเรากด A สองครั้งจะกลายเป็นลูก top spin หรือถ้ากด B ระหว่างที่หลอดมันขึ้นจะกลายเป็น back spin แล้วระหว่างที่หลอดขึ้นกดซ้ายหรือกดขวาจะกลายเป็นลูก side โค้งทันที นอกนั้น เดี๋ยวกดให้ดู ผมว่าเป็นเกมกอล์ฟที่ค่อนข้างมี detail นะครับ
Ready?
นี่ฮะ อย่างที่เห็นในหน้าจอนะครับ ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนไม้ พอเปลี่ยนไม้ระยะก็จะย่นไปตามนะเห็นไหม ซึ่งเขาบอกว่าจุดสีขาวเนี่ยตรงเลขสองร้อยหนึ่งเนี่ยคือจุดที่ลูกจะตกแต่คุณจะเห็นออร่าขอบขาวๆที่ที่เป็นวงออร่าจางๆรอบๆวงกลมใหญ่เนี่ยมันคือระยะที่ลูกอาจจะกลิ้ง follow ไปนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามแรงที่เราตีไปมันจะตกและไหลต่อเกินสองร้อยหนึ่งเมตรนะครับ ถ้าเราใส่แรงสุดนะ นอกจากนั้นนะครับเอ่อที่หลอดด้านขวามือสังเกตนะเห็นมาหลอดยาวๆมันจะมีขอบแดงๆสามเหลี่ยมเหมือนปากกรวยหงายขึ้นนั่นคือโซนอันตรายนะครับหมายความว่าถ้าผมกดใช้แรงเข้าไปในโซนนั้นน่ะมีโอกาสที่จะตีพลาดออกซ้ายหรือออกขวาก็ได้ถ้าเรากดไม่ตรงถ้าเรา safe safe ก็คือไม่ต้องกดถึงเต็มหลอดประมาณนั้นนะฮะ นอกจากนั้นมีระบบนี้ครับนี่กล้องส่องทางไกลเอาไว้ดู ดูจุดที่ลูกอาจจะตกว่าเอ้ยตรงนั้นเนี่ยพื้นมัน พื้นมันเป็นยังไงวะ ลงไปแล้วมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะอะไรเงี้ย ซึ่งทำให้เราสามารถประมาณการการไหลของลูกได้ด้วยนะครับยอดเยี่ยมใช่ไหม มี detail บอกแล้วอ่ะตีกันดีกว่า เราจะตีให้ลงกรีนนะครับ ตรงนี้แฟร์เวย์รอเราอยู่ ผมจะ ตีแบบ side side ก้อย <laughs> side ก้อยด้วยเพราะฉะนั้นผมจะตี side ก้อยด้วยแรงลมที่ follow ไปข้างหน้าแรงลมพัดขึ้นนะเห็นป่ะซ้ายบนที่ด้านซ้ายมุมบนจะมี wind สาม mile per hour มาดูกันครับ กดตีแล้วกดซ้ายค้างไว้จะกลายเป็นซ้ายก้อย ไปนะฮะลูกเคิร์ฟ หลุดสนามปะนี่ แรงไปปะวะ ออกนอกกรีนไหมเนี่ย หยุด แม่บอกให้หยุด ไปตกหญ้าหยาบเลยครับเนี่ยเล่นยากไปตีธรรมดาก็ลงแล้ว ตอนนี้นะครับไม้พัดเนี่ยยังไงก็ไม่ผ่านหลุมทรายต้องใช้ไม้ sweep ก็คือไม้ตี ตีงัดนั่นเอง ดูจากพื้นผิวตรงที่ที่ผมอยู่มันเอียงขวาครับหมายความว่าพื้นมันจะไหลลง ถ้าพื้นเอียงขวาเราต้องเบี่ยงซ้ายนิดนึงเพราะเวลาที่เราตีลูกมันจะออกขวาครับ ถูกป่ะเราตีพื้นลาดถ้าเราตีพื้นลาดลูกก็จะเช็ดออกไปอีกข้างหนึ่ง ผมก็จะเผื่อไว้แต่ว่าด้วยแรงลมตอนนี้ประมาณสามไมล์พัดเฉียงขึ้น อาจจะมีผลนิดหน่อย ประกอบกับตรงนี้เนี่ย ถ้าลงกรีนได้มันก็จะไหลขวานิดนึงด้วย ถ้างั้นก็ ออกซ้ายเยอะๆหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้ครับ ทำให้ได้ ตีหน้าหลุม นิดหน่อย ต้องเข้าแล้วป่ะ ชิดแรงเกิน แม่งเอ้ย ผมลืมตี backspin แหละทุกคน จังหวะนี้เดี๋ยวผมจะ งัดเข้าเลยว่ะ กรองไอ้ชนธงอีกโบกี้แล้วล่ะทรงนี้ แรงไปอ่ะ ลงครับ เอาพาว่ะ save par เหรอ โอเค ถือว่ายังเท่าทุน เกือบแล้ว นึกว่าโบกี้ไปแล้ว คือในการตีกอล์ฟนะครับ กติกาคือว่าเขาจะกำหนดมาว่าหลุมนี้ตีได้ไม่เกินกี่ไม้ ถ้าเราตีเกินก็คือ over จะนับแต้มเป็นบวก บวกนี่คือไม่ดีนะครับ ในเกมกอล์ฟเราต้องตีให้ได้ติดลบ คือใช้ไม้น้อยกว่าที่เขากำหนด อย่างเช่นหลุมนี้พาสี่ต้องตีไม่เกินสี่ไม้ ถ้าตีสี่ไม้พอดีเรียกว่าพา ถ้าตีสามไม้สองไม้ลงไป เราจะได้แต้มลบก็คือพวกเบอร์ดี้อะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวจะค่อยๆเรียนรู้ไป หลุมนี้ไกลครับ และทางก็ค่อนข้าง ค่อนข้างแคบ ผมเปลี่ยนไม้เป็นประมาณนี้พอ แรงลมหมุนขวาเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเราจะตีเล็งไว้ประมาณนี้ สุดแรงเกิดครับ น่าจะลงพอดีเห็นไหมลมมันพัดลูกมันจะเลี้ยว สวยงามอ่ะ มีท่าไม้ตายครับ เดี๋ยวผมใช้ท่าไม้ตายให้ดู ท่าไม้ตายคืออะไร เมื่อหลอดด้านล่างข้างบนน่ะเต็มเห็นป่ะ หลอดที่มันเป็นไฟฟ้าๆเนี่ย เราใช้ท่าไม้ตายครับ ท่าไม้ตายของมาริโอคืออะไรวะ เราก็ไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวจะลองดู ลมพัดแรง พื้นเอียง ผมจะตี backspin นะ คือให้ลูกมันหมุนกลับด้วยนะครับ ด้วยการกดตี แล้วกด B ค้างไว้ กดตรงไหนตรงนั้นวะ เออ อย่าบอกนะว่าลูกของมาริโออะลงแล้วไม่เด้งครับ เฮ้ยแค่คือไม่กลิ้งไม่ follow
Birdie putt.
โอกาสในการทำเบอร์ดี้ครับ นี่คือไม้ที่สาม ถ้าตีลงก็เบอร์ดี้ ซึ่งไม่น่าพลาดครับ พื้นไม่ลาดไม่ชัน
Nice birdie.
อ่า อย่างเงี้ยแต้มติดลบ คือเรียกว่าเบอร์ดี้ ใช้แค่สามไม้จากสี่ไม้ ลบหนึ่งแล้ว หลุมที่สาม มาดูกัน อันนี้ผมตีให้ดูเฉยๆนะ โอ้ไม่ได้แบบว่า เอ้ย หลุมนี้มีโอกาส hole in one ว่ะ แรงลม แรงลมไม่แย่ พื้นเอียงขวานิดหน่อย ผมว่าเราตีตรงๆได้เลยครับ แต่เดี๋ยวผมจะ จะพยายาม backspin ครับลูกนี้ แล้วก็ไม่ให้มันก็ตีโด่งดีกว่า backspin ครับ ว้ายลมแรงเกิน ลงแล้วหยุด นี่ครับ ลูกกลิ้งถอยหลังนิดหน่อย อ่า สวยงาม ทีนี้ความยากคือ นี่แหละครับ จริงๆมันสามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับความละเอียดของนี่ครับ ตารางได้ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าตรงไหนไหลเยอะไหลน้อย อยู่ที่ถนัดเลยครับ แต่นี่ไหลเยอะอยู่นะ ไหลซ้ายต้องเอียงขวานิดนึง ผมว่าประมาณนี้กำลังดีครับ Yes
Nice birdie.
เบอร์ดี้ครับ จบลงไปที่ลบสอง เก็บเบอร์ดี้ได้ นี่คือการทดสอบนะครับผมตีให้ดูแค่สามหลุม ให้เห็นระบบคร่าวๆของเกม แต่มันจะมีเรื่องซ้ายซ้ายซ้ายขวาด้วยนะ คือแบบว่าลูกออกซ้ายก่อนแล้วมุดขวาอะไรเงี้ย เป็นเทคนิคขั้นสูง ซึ่ง stat ของแต่ละตัวทำได้ไม่เหมือนกัน เพราะว่าค่า curve ของตัวละครไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวละครเราเองที่เป็นมีที่เราไปเล่นโหมด Adventure เราสามารถปรับได้ว่าจะเอา stat ไปลงตรงไหน พัฒนาตรงไหน อ่ะ นี่คือ mechanic ของการตีปกติทั่วไป ทีนี้เราจะไปเล่นในโหมด Speed Golf ให้ดูนะครับ Speed Golf เนี่ยมี สอง แบบ High Score ก็คือคนที่ได้แต้มเยอะสุด วัดแต้มยังไง ถ้าเราเล่น สี่ คน คนที่เข้าคนแรกจะได้ สี่ แต้ม คนที่เข้าคนที่ สอง ได้ สาม แต้ม คนที่เข้าถัดมาก็ได้แต้มลดลงไปเรื่อยๆ ก็อยู่ที่ว่าเล่นกี่หลุมแล้วก็นับแต้มกัน ส่วน Best Time คือคนที่ตีเข้าเร็วที่สุด ใช้เวลาน้อยที่สุดคนนั้นชนะ พอไหมครับ เราเล่นแบบ High Score กับคอมพิวเตอร์ด้วยฮะ จริงๆจะเล่นกับฟิลแต่ฟิลถูบ้านอยู่ เพราะฉะนั้นมาดูกัน ผมจะใช้ตัวน้องเห็ด แข่งกับคุปปะ แข่งกับองค์หญิง และแข่งกับมาริโอ
Here we go!
มาดูนะครับ นี่คือโหมดขายของภาคนี้เลย ประกอบการตัดสินใจลองเปลี่ยนด่านบ้าง ไปเล่นบอนนี่กรีน เล่นกันทั้งหมด หกหลุม โอเคป่ะ เราไปเริ่มหลุมกลางๆหน่อย หลุมยากๆ จะได้สนุก เริ่มหลุมที่หก ลมแรงๆ นี่ โอเค แล้วคนที่เข้าคนแรกในด่านที่หนึ่งหรือหลุมแรกนะครับ ด่านต่อไปจะแบบว่าโดน โดนยื้อเวลาไว้นิดนึงด้วย เหมือนต่อให้อะไรประมาณนี้ มาดูกัน Speed Golf ครับ นี่แค่เล่นกับคอมนะ ตอนนี้ทีมงานกำลังซื้อเกมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนูนา ฟิลคิง น้องโต๊ด ใครก็ตามที่มี Nintendo Switch กำลังซื้ออยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเล่นกับคนรับรองสนุกแน่ คลิปนี้ดูก่อนครับว่าเล่นกับคอมเป็นยังไง ไม่รอครับ เล็งก่อนเลย ไปเลย ตีให้เร็วที่สุด กูไปแล้วนะ วิ่งเด้พวก มีแกล้งครับ นี่ครับ มีออก ulti มันจะมีหลอด stamina ครับ เก็บหัวใจเพิ่ม stamina โหลูกกูตกหญ้าด้วย ชิบหายแล้ว ตีเข้าไปอย่าได้คิด ขึ้นไปแล้วครับ วิ่งตามลูก ชิบหายแล้ว ลงครับเป็นคนที่
Nice par.
เป็นคนที่เท่าไหร่วะ คนที่สองอะคือระหว่างทางที่วิ่งก็จะมีเก็บ item ผมได้ที่สองครับ ใช้เวลาไปมากกว่าที่หนึ่งแค่หนึ่งวิได้สามแต้มเห็นป่ะ คือแต้มจะลำดับตามอันดับที่ลงที่หนึ่งได้สี่แต้มที่สองได้สามแต้มแล้วก็ลดหลั่นลงไป นี่เพิ่งหลุมแรกครับ Speed Golf ไอมาริโอแสบนะนะ
Ready?
เราโดนหน่วงเวลาไว้สิบเอ็ดวิโอ้โหสองหนึ่ง ไปเลย ออกตัวให้ทันเพื่อนดิลูก stamina จะหมด นั่นมันลูกของฉันนี่แม่งเอ้ยตกหลุม ไงวะ ไปเลย วิ่งตามไปลูก ตายแล้วไม่มี stamina เลยโอ้ย อีนี่ เฮ้ยแต่ผมตีสวยอยู่นะ อยู่ตรงนี้ เข้าไหมเนี่ย เร็วกว่านี้ลูก เข้าเร็ว เร็ว โอเคครับ โบกี้อ่ะได้ที่เท่าไหร่วะ ยังไม่จบคุปป่ายังตีไม่จบ ผมได้ที่เท่าไหร่อ่ะ ที่สองอีกแล้วครับมาริโอมึงเก่งจังวะ อีนี่ ยังคงเป็นที่สองครับ ด่านนี้เราต้องชนะให้ได้เลยครับ หลุมแปดแล้ววะ โอ้ตรงนี้ยากด้วยเลย ลมแรง สุดปังว่ะ ไปเลย มันวิ่งกันเร็วจังวะ รอกูด้วย เก็บหัวใจวิ่งใส่เกียร์หมา เร็วกว่านี้ลูก
Nice shot.
ตีสวยนะผมว่าลูกนี้ Yes โอ้ยโคตรใกล้อ่ะต้องได้ที่หนึ่งแล้ว ลงไปเถอะ ลงไปเถอะอึ๊บ yes
Nice par.
ที่หนึ่งมาแล้วว่ะ
Okay.
เขายังตีกันไม่ลงเลย speed กอล์ฟ <laughs> และถ้าไม้ตายผมยังไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ รอบนี้มาริโอตกลงไปแปลว่าแต้มเท่ากันแล้วดิเอาว่ะ ผ่านไปครึ่งทางครับสามหลุมเหลืออีกสามหลุม ผมไม่ยอมแพ้หรอกนะ
Ready?
โอ้แต่กูเป็นที่หนึ่งอะดิโอ้หลุมโคตรไกลเลยหลุมนี้ ตีหลายไม้แน่นอน ตั้งสติรอครับพวกมันได้ตีก่อนครับ เพราะว่ามันเป็นที่โหลไงเราเป็นที่หนึ่ง เราจะโดนหน่วงเวลาไว้นิดนึงครับเนี่ย รอด้วย รอฉันด้วย วิ่งไป ใส่เกียร์หมาวิ่งไป เร็วกว่านี้ ตีอะไรของกูเนี่ย วิ่งไปไม่รู้แหละ ตีลงน้ำชิบหาย แย่แย้วแย่แย้ว ไม่มีแรงวิ่งเลยอ่ะ สุดปังมาเลยเพื่อน กูต้องวิ่งข้ามน้ำเอีย เก็บหัวใจมาเร็ว ขึ้นกีแล้วยังทันครับ ประมาณนี้แหละ ได้ตัว เรียบร้อย ต่อให้ตีคนสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกว่ะ
Okay.
เพราะนี่คือโปรกอล์ฟยังไงล่ะโปรนัทปิ่นโต ขนาดตีช้ากว่านะ เอ้ยแต่นี่มันคอมพิวเตอร์นะว่าไม่ได้ถ้าเจอคนอาจจะปวดกว่านี้หน่อยวิ่งชนกันได้ด้วยนะครับมันจะทำให้ล้มเสียเวลาไป ยิ่งเก็บเหรียญยิ่งวิ่งเร็วขึ้นอะไรเงี้ย โคตรไกลเลย สองไม้น่าจะถึงสามไม้น่าจะจบ แต่เป็นด่านที่ตีขึ้นเนินนะครับ Top spin ครับ สุดปัง วิ่งไปลูก โอ้เหรียญเต็มเลยไม่ได้เก็บ ขอเหรียญหน่อย ทันว่ะ ตีแบบไม่มองอ่ะ ชนแม่งให้หมดเลย ผมว่าผมมาดีมากเลยครับเนี่ย ไม่มีแรงวิ่งเลยเจ้าค่ะ มีคนตีเข้าไปแล้วเหรอวะ บ้านะ ลงว่ะ อย่าว่ะ
Whatever.
มาริโอแม่งมือตกแล้วว่ะ ตกอันดับว่ะ แล้วใครจะขึ้นมาเทียบเคียงเราได้เนี่ย ยังไม่มีอะสิ ห่างไปเรื่อยๆรอบนี้บาวเซอร์ขึ้นไปที่สองครับ ถัดมา หลุมที่ห้าใช่ไหม รักษาตำแหน่งไว้ครับ ผมเล่นกับคนน่าจะปั่นน่ะน่าจะไวกว่านี้น่าจะมันกว่านี้ เพราะมันต้องวิ่งแย่งเก็บของกันด้วยผมออกกรีนซ้ายดีป่ะวะไม่เอาดีกว่า ลม ลมปั่นครับ top spin โด่งสุดๆวิ่งไปลูก โอ้ย เร็วกว่านี้ลูก กูตีไปไหนของกูเนี่ย ชนมันได้ไหมโอ้ไม่ได้ด้วย ชิป เร็ว โอ้โหดูพวกมันแต่ละตัว แล้วกูตีไปไหนเนี่ย ลงมาหน่อยดิ อย่าบัง ยังไม่ลงเลยฉัน กูที่โหลแน่เลย เฮ้ยได้ที่สามว่ะนิดเดียว โบกี้ หลุมนี้แย่หลุมนี้แย่ ชิปหายแล้ว จบแล้วครับ อ้าวจบจบหกหลุมแล้วเหรอ ที่หนึ่งมันต้องเป็น Nutpinto ดิว่า ยี่สิบไปเลยครับ สุดยอดฮะน้องโทสของเราไลค์โหมดหนึ่งนะครับ Battle Golf นะฮะลองดูดีกว่าไหนๆก็มาแล้วไปให้สุดทางดิลองเล่นกับคอมเหมือนเดิมผมใช้น้องเห็ดเหมือนเดิมผมชอบน้องเห็ด บาวเซอร์ดองกี้คองบ้างอะ แล้วนี่คือใครอะ พอลีน เล่นยังไงวะเนี่ย Strategic มี Rush Countdown On มันเหมือน Arena นี่เหมือนแบบ ยังไงวะต้องลองว่ะลองดูครับมันมีแบบ Strategic Countdown On Countdown Off แล้วก็มี Technical Countdown On Countdown Off Technical กับ Strategic Technical คือด่านจะยากกว่ามีขึ้นมีลงมีต่างระดับแต่ถ้าเป็น Strategic ก็คือให้วางแผนด่านจะไม่ยากมากแต่เน้นว่าจัดระเบียบว่าจะเล่นอะไรก่อนแล้วลองเล่น Strategic Countdown On ดูนะครับจะได้รู้ว่ามันยังไง ต่างยังไงกับ Speed Rush อะไรอ่ะ ได้สามธงก่อนชนะอ๋อต้องแย่ง ต้องแย่งธงกัน เขาต้องวิ่งเหมือนกันป่ะ โอ้มีวิ่งเร็วด้วย โอ้ยกูตีอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยแต่ผมไม่ตกหลุมนั้นว่ะ อ๋อมันต้องแย่งธงกันเลยใช่ไหมเข้าใจละ เข้าไปลูก ให้เขาเล่นหลุมแรกกันไปครับเรามาเล่นหลุมไกลก่อน ได้หนึ่งธง เล่นต่อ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  ไปไหนดีวะ
Nice shot.
แย่งแย่งธงนะครับต้องแย่งธงนะครับ วิ่งหน่อยลูก สวย มีทางลาดด้วย เอาเฉียด ได้ครับ อีกลูกเดียวชนะ ข้างบนไงหลุมบนยังไม่มีครับ ตี backspin เลยว่ะ โอ้ย ไม่มีคนแย่งหลุมกับเราอะเพราะมันไปตีหลุมนู้นกันหมดเลยด้านซ้ายบนจะมีกับมีเขาเรียกว่าอะไรแผนที่อยู่ครับ ไม่ต้องแย่งกับใครว่ะ เอาที่ทางขึ้นเนินอีก เรียบร้อยเข้าใจแล้วครับ คือมันมีหลุมให้เลือกหลายหลุมเราแค่ต้องตีให้ลงก่อนสามหลุมแค่นั้นเองฮะ อะไรประมาณนี้ นี่ก็คืออารีนาครับ อ่า ก็โอเคนะก็ดูสร้างสรรค์ดีไม่เหมือนกอล์ฟธรรมดาทั่วไปนี่ก็น่าจะเป็นโหมด Battle ทั้งหมดของเกมนี้นะครับการเล่นกอล์ฟมีทั้งหมดสามโหมดส่วน Network Play มันคือการเล่นออนไลน์หรือไม่ก็เล่น local กับคนทั่วโลกได้หมดนะครับใครเหงาตีคนเดียวไปตีกับคนในโลกออนไลน์ได้นะครับ Adventure ผมยังไม่เล่นเพราะผมว่าผมจะเปิดไลฟ์เล่นเอานะในตอนที่ผมแบบว่าไลฟ์ในช่องอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเกมยาวน่าจะได้ดูยาวๆมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นเพื่อประกอบการตัดสินใจใครกำลังเล็ง Mario Golf Super Rush อยู่แล้วก็ผมว่าซื้อมาเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกครับเอ่อแต่ว่าต้องไปปลดล็อกด่านก่อนใน Adventure Mode นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจดูดีๆแต่ส่วนผมเนี่ยซื้อมาแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ซื้อตามแล้วก็เล่นกันแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนผมป้ายยาเสร็จผมก็ไปหน้าที่ผมมีแค่นี้เลยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ